คุณผู้ชมครับ เตือนภัยกันหน่อย ไม่ใช่ภัยอ่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นหน้าที่ แต่ว่า มันก็ไม่ควรที่จะไปทำอะไรให้โจ่งแจ้ง ขนาดที่ว่าสรรพากรนั้นตามมาเรียกเก็บภาษี ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของการค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งออกมาโพสต์ครับ บอกว่าตอนนี้ตัวเองไม่ไหวแล้ว เพราะว่าจากที่ตัวเองเคยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการขายของมูลค่าเงินที่ตัวเองมีอยู่ สรรพากรไปเห็นโดนจ่ายภาษีย้อนหลัง 4 ล้านนะฮะ ดูสิฮะ กำลังเป็นประเด็นร้อนครับ คุณปุ๊กกี้ณพัฒนมนธนธรานนท์นี่คืออดีตแม่ค้าออนไลน์ปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นโค้ชสอนทำการตลาดออนไลน์ แล้วก็ทำธุรกิจเสริมความงามครับ อ้าว เธอเปลี่ยนธุรกิจแล้วนะ เธอออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกว่าอะไรบอกว่าตั้งแต่โดนภาษีย้อนหลัง 4 ล้านก็ไม่ได้โพสต์รายได้ statement อีกเลย เข็ด ขอใช้ชีวิตเงียบๆ เตรียมวางแผนย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้ว โดนจับตามองมา สี่ ปี แบบไม่รู้ตัวตั้งแต่เฟซเก่ายันเฟซใหม่นามสกุลใหม่ แคปทุกโพสต์ เอ๊ะ เรื่องเป็นยังไง ล่าสุดคุณปุ๊กกี้ออกมาเปิดใจกับสำนักข่าววันนิวส์ บอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอเนี่ยพยายามที่จะบอกเล่าประสบการณ์ของเธอเองรวมถึงแนะนำให้ผู้ที่ค้าขายออนไลน์ เรียนรู้เพิ่มเติมเตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นภาษี ผ่านทางสื่อออนไลน์มาโดยตลอด ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีอาเจตนาเริ่มต้นดีลองตามกันต่อ ตัวเธอเริ่มต้นหาเงินรายได้จากการขายอาหารเสริมทางออนไลน์ตั้งแต่อายุ สิบหก ปี จนอายุ สิบแปด ปีครับ เธอก็เริ่มจริงจังกับการค้าขายมากยิ่งขึ้น ประสบความสำเร็จภายใน หก เดือน แล้วไปเริ่มจดทะเบียนการค้าตอนอายุ สิบเก้า ปี อ่ะ สิบเก้า ปีนะ เริ่มจดทะเบียนนะครับ จากนั้นจดจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัด แล้วก็จดทะเบียนเป็นบริษัท กับกรมการค้าภายในนะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้เธอคงบอกเรื่องจริง เพราะว่าเรื่องแบบนี้เช็คได้ง่ายมาก หลังจากจดทะเบียนบริษัทได้แค่หนึ่งเดือน มีเจ้าหน้าที่สรรพากรเข้ามาติดตามเรื่องการเสียภาษี ตอนนั้นเธอตกใจมากครับ เจ้าหน้าที่บอกว่ารวบรวมประวัติทั้งหมดจากการโพสต์ภาพรายได้ภาพบัญชีการเงินของเธอเองที่เธอโพสต์ แล้วเอามาคำนวณภาษีย้อนหลัง สี่ ปี ดูจากเงินหมุนเวียนในบัญชีของเธอรวมๆแล้วประมาณสัก ห้าสิบ กว่าล้าน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เธอเพิ่งจะมารู้ เธอก็เลยพยายามที่จะบอกเรื่องนี้กับใครก็ตามที่ทำการค้าขายออนไลน์นะฮะ ปัจจุบันยังมีน้องๆ ซึ่งยังเป็นเด็กเป็นเยาวชนอายุยังไม่ถึง สิบห้า ปี เรื่องที่จะค้าขายออนไลน์กันนั้น ต้องตามดูดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของภาษีโหเรื่องนี้ลึกเลยอะ ผมยังไม่สามารถให้คำตอบได้จริงๆ เกี่ยวกับเรื่องของอายุของแม่ค้า อายุของพ่อค้า จะเกี่ยวข้องอย่างไรกับการยื่นเสียภาษีหรือไม่ แล้วเรื่องนี้มัน ห้า ล้านนะคุณ สี่ ซะห้าล้านแบบนี้ เธอบอกว่าเหตุการณ์นี้ เธอรู้เพียงแค่ว่าเกิดขึ้นกับเธอไม่รู้ว่าคนอื่นโดนด้วยหรือเปล่า ลองฟังเบื้องต้นจากเธอให้เธออธิบายฮะ
เราก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้ที่เราโพสต์ทั้งหมดอะ โดนเก็บโดนแคปรูปไว้ไว้เป็นหลักฐานหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะคือการออกมามาโพสต์เนี่ยไม่ได้ว่าเราจะไม่จ่ายหรืออดควรหรืออะไรเลยแต่เพียงแค่ว่าเราอยากออกมาเตือนแม่ค้าออนไลน์ที่แบบคือยุคนี้เนาะแม่ค้าออนไลน์เยอะมากเงี้ยค่ะเราก็อยากจะบอกว่าเออเราเคยเจอแบบนี้นะให้คุณทำแบบถูกต้องไปเลยนะอะไรแบบเนี้ยค่ะมีการโพสต์วิดีโอบอกใน TikTok น่าจะประมาณปีหนึ่งปีที่แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะประมาณปีที่แล้วเราก็โพสต์เล่าอะไรที่เราเจอมาไม่ว่าจะเรื่องภาษีเรื่องโดนโกงอะไรที่แม่ค้าออนไลน์ควรระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกมาตลอดคือการออกมา
อ่ะเนี่ยครับแล้วเธอบอกว่าอะไรเธอบอกว่าเธออยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วอะขนาดนั้นเลยนะ คนวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เรื่องย้ายประเทศเนี่ยฮะบอกว่าตัวเธอกำลังจะเตรียมตัวไม่จ่ายภาษีหรือเปล่าล่าสุดนั้นปุ๊กกี้ออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าก็ไม่ได้จะออกมาเรียกร้องไม่จ่ายภาษีค่ะไม่ได้งอแงเพราะจ่ายไปแล้วผ่านมาสี่ปีแล้วค่ะเหลือไม่เยอะแล้วเราออกมาเตือนแม่ค้าออนไลน์ที่ยังไม่จ่ายก็บอกให้ไปหาสรรพากรเขาไม่ได้ใจดำไม่ต้องกลัวกี้อ๋อกี้อ๋อปุ๊กกี้กี้มารู้ตอนเรียนมหาวิทยาลัยซึ่งเราหาเงินได้แต่เด็กค่ะส่วนเรื่องที่จะอยากจะไปทำงานต่างประเทศหรืออะไรหรือไม่อย่างไร ลองไปฟังเธออีกสักช่วงหนึ่งฮะ
เหลือประมาณสองแสนได้ค่ะคือผ่อนจ่ายมาจนจะหมดแล้วเราก็เลยแบบว่าเนี่ยออกมาบอกว่าถ้าใครกังวลหรือหนีอยู่ก็คือให้เข้าไปคุยกับที่กรมสรรพากรเลยเขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีว่ามีเคสที่แบบรุ่นพี่เราก็เจอเจอคล้ายๆกันแล้วเพิ่งมาคุยกันทีหลังว่าเขาก็ไปเจอเหมือนสำนักงานบัญชีบางสำนักสำนักงานเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาช่วยเคลียร์ได้นะอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือจ่ายสองต่อเลยก็คือจ่ายให้กับสำนักงานบัญชีสุดท้ายก็เคลียร์ไม่ได้หรอกเพราะว่าเราทำผิดจริงเราก็ไปต้องไปจ่ายภาษีจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะ ครับ ยังไงก็ลองดูนะฮะใครก็ตามที่จดทะเบียนบริษัททำห้างหุ้นส่วนจำกัดยังไงก็ตามต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการดูแลเรื่องของภาษีให้คุณนะครับเพราะว่าลำพังตัวคุณเองถ้าไม่ได้จบมาโดยตรงผมบอกเลยว่าคุณทำไม่ได้แน่นอน แล้วคุณยื่นผิดแน่ๆนะฮะยังไงก็ตาม ดูให้ดีนะครับเพราะว่าสรรพากรถ้าจะเอาจริงเขาก็เอาจริงนะฮะแล้วก็อย่างที่น้องบอกถูกต้องอย่าพยายามกลัวสรรพากรให้มากนักถ้าเข้าไปชี้แจงพูดกับเขาดีๆก็ทุกอย่างมีทางออกนะครับคุณผู้ชมครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้